กระติ๊บชลวรรณลั่นถึงวีนาทำตัวไม่น่ารักกระหายมงไม่ผิดแต่ควรปล่อยวางจากกรณีที่เกิดดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ถึงความเหมาะสมในการรีโพสต์ตอนนี้หรือไม่หลังวีนาปวีนาสิงห์ทักวานรองอันดับสอง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้ออกมารีสตอรี่ที่แฟนคลับได้โพสต์ถึงเธอที่เขียนว่ามงสามคือวีนาเท่านั้นพร้อมกับสตอรี่อีกมากมายที่โพสต์อวยวีนาอาทิถ้าได้ไปจักรวาลฝากด้วยนะรอวีนา comeback ซึ่งทางด้านดาราสาวกระติ๊บ ชวัลกรลั่นถึงวีนาได้เผยว่าติ๊บชอบวีนาเชียร์มาตลอดเพราะเห็นว่าเป็นน้องคนที่พยายามมากๆตอนที่ไม่ได้ก็ fail รู้ว่าวีนามาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหุ่นสวยน้องทำการบ้านมาเยอะการที่วีนามารีสตอรี่คนอวยตัวเองนั้นก็ไม่ควรจริงๆไม่น่ารักกระหายมงไม่ผิดแต่การแข่งขันมันจบไปแล้วก็ควรปล่อยวางซึ่งขณะที่วีนาเองก็ได้ชี้แจงด้วยว่าเมื่อวันจะไลฟ์เชียร์แอนตั้งแต่ final แต่ป่วยส่วนเรื่องสตอรี่ลงปกติแต่ยอมรับว่าลงผิดเวลาตอนนี้ดราม่าเยอะมากแต่ไม่ได้คิดแบบในที่ข่าวออกตอนนี้เครียดไม่คิดว่าคนไทยจะเสียใจมากที่แอนไม่มงเพราะสามสิบห้าปีมาถึงรองหนึ่งคือที่สุดแล้วท่ามกลางแฟนนางงามถกเถียงกันเดือดทางด้านวีนาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านกลุ่มไลน์แฟนคลับเช่นเดียวกันโดยระบุว่าทุกคนพอดีวีนากินยาแก้ไข้และพักผ่อนมาทั้งวันเพิ่งตื่นมาเห็นว่ามีดราม่าเรื่องวีนารีสตอรี่ที่มีคนแท็กมาใน ไอ จี คือมันเป็นเรื่องปกติที่วีนาทำอยู่แล้วและไม่ได้ทำเพราะจะมาประกวดใหม่หรืออะไรเลยเพิ่งเห็นว่ามีคนเอาไปลงว่าวีนาไม่เชียร์ไม่แสดงความยินดีคือโพสต์ไปสองช่องทางทั้งเฟซและ ไอ จี ตอนนี้เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยฝากขอโทษทุกคนด้วยนะไม่มีเจตนาทำร้ายจิตใจใครเลยอย่าเข้าใจผิดกัน